เมนูตามคำเรียกร้องเพื่อนๆจ๋าข้าวจี่กับตำบักหุ่งเพื่อนๆจ๋าอุ้ยเหลืองน่ากินมากๆเลยจ้า เมนูเช้านี้เด้อข้าวจี่ใส่ไข่จ้า ส้มตำกับข้าวจี่เพื่อนๆจ๋ามาเด้อเพื่อนๆน่าทานมากๆเลยอ่ะโอ้โหแบบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนๆจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนๆจ๋าเมนูนำเสนอมากๆเพื่อนๆจ๋า ข้าวเหนียวปิ้ง หรือว่าภาษาอีสานก็คือข้าวจี่ปิ้งทาไข่เพื่อนๆจ๋า ข้าวเหนียวปิ้งชุบไข่ เป็นไง เมนูวันนี้เป็นเมนูที่พี่สาวเขาขอมาเขาอยากว่า ให้ปิ้งข้าวจี่กินแน่ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวแล้ว โอเค น้องจัดให้เด้อมา โอ้ยตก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  มาเพื่อนๆจ๋าจัดเลยจ้า โอ้ลืมหิวอีกแล้ว ผักแก้มเรามีเพื่อนๆจ๋าผักบุ้งหลังบ้านแล้วก็มะเขือขาวเด้อ signature เราวันนี้ก็คือข้าวเหนียวปิ้ง มา อาจจะบอกว่า โอ๊ย แข็งหน่อยจักหน่อยเด้อเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครเป็นฟันปลอมฟันปลอมกินไม่ได้นะ มันแข็ง เพื่อน อร่อยมาก ตำใส่มะขาม แล้วก็ตำใส่มะนาว ใส่มะขามมะนาวมะเขือ แซ่บ สุดติ่งกิ้งกล่องแก้ว ว่าแล้วก็ไม่ได้กินนานเด้อเหมือนจ้าเขาจี้ อร่อย โอ้โห เสร็จอะแซ่บอะ ใส่ถั่วงอกด้วย ใส่ถั่วงอกแล้วก็หมากกระถินโอ้ย มาจ้าเพื่อนจ๋า มากินกันเลยลูก FC ใหม่ FC เก่ามาจ้า แซ่บ ผักบุ้งหลังบ้านกรอบมาก สดมากของเพื่อน เพิ่งเด็ดตะกี้นี่เอง เก็บมาแล้วก็ใส่ถาดเลย ใส่เวทีเลย ที่สุดของแจ้ ข้าวเหนียว7ก้อน ฟินมาก นึกถึงสมัยเป็นเด็กหน่อยเพื่อนจ้ะนึกถึงสมัยเป็นเด็กหน่อยเด้อ จีเขาแล้วก็ เฮ็ดพริกป่นไหมว่าแซ่บ มะเขือเปราะ สุดๆช้อนใช้ช้อนบ้างมือบ้างนะเพื่อนๆจ้าผสมกันไป หยุมไม่ไหว ถ้าทางจะแสบมือ วันนี้สายแต่ไม่เป็นไรวันนี้วันอาทิตย์เพื่อนจ้า วันนี้วันอาทิตย์ ไม่ต้องรีบ ปกติรีบ มะเขือเทศ มะเขือ มะเขือขาว ก้อนนี้ ชอบแห้งๆ ชอบแห้งๆ กรอบๆ มันฟิน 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 สุดยอดเลย อยากแล้วเด้ ลูกไหล วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพื่อนๆ จ้ะ หนาว แต่ไม่หนาวมาก ทนได้ ไม่มีแดด โอ้ย ตายซื้อทุเรียน เผ็ด เปรี้ยว ถ้าใครธาตุอ่อนเด้อ เรียบร้อย แต่นางฟ้าธาตุหนักแฮง สุดยอดจ้า เต็มที่ น่าจะสองก้อนเพื่อน กินบ่ได้หลายข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวจี่ ข้าวจี่ปิ้ง มันต้องทาไข่ เหลือแต่มะขาม น้ำมะขาม โอเคเพื่อนจ๋า หมดแล้วเด้อ อันนี้มีแต่ เศษๆมันเด้อเพื่อนๆจ๋า ไป เผ็ด แซ่บมากเพื่อนๆจ๋า ข้าวเหนียวปิ้งหรือข้าวจี่ปิ้งบ้านเรา ชุบไข่ ข้าวเหนียวชุบไข่ แซ่บคัก ทานเพื่อนนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย